สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเป็นการ์ดตัวละครนะครับผม ชื่อว่าเฟนะครับผมนี่ตัวมันก็จะประมาณเนี้ย มีลูกเต๋าเข้ามาใหม่นะครับไปซื้อลูกเต๋ากันก่อน อัพให้เต็มถ้าอัพเต็มแล้วจะได้ อ่าวัตถุดิบ เฟนะครับผมเฟนี่นี่ อันนี้หรือเปล่ามันเป็น <laughs> แฟนของเฟดหรือเปล่าเนี่ย อ่า ครับเตาเต็มแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการหาก่อนนะครับผม อ่ามันให้หา S นะครับแล้วก็ เฮ้ย S สองใบเลยเหรอ โห แล้วก็นี่เนี่ย อะไรนะลูกหมี กับลูกหมูนะครับผม ก็ดาบของเฟย์นะ อ่าแล้วมันจะมีภารกิจมานะครับผมภารกิจที่จะได้ อ่าถ้าทำสำเร็จจะได้แสงนะครับผมใครที่ อยากได้ตัดการ์ด ป้องกัน อะไร ออกเกาะอะไรก็ จัดเลยครับผม นี่ ให้เลือกระดับ master นะครับผม ถ้าระดับ master มันจะให้เลือกแสงถ้าใครอยากได้จี้ก็นี่ ระดับกลางก็ได้ครับผมแต่ผมเลือกอันนี้แล้วกัน เลือกระดับ master แล้วกันนี่พอได้มาเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นมา ที่นี่ครับผม สี่สิบบวก โอเค ถ้าทำสำเร็จนะครับผมมันก็จะนี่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 มันก็จะมีลูกบาศก์แบบเลือกแสงเหมือนครั้งที่แล้วครับผม ไม่มีอะไรเนาะ ปะเดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีจะได้สุ่มกันครับผม ลูกหมู ดาบหน่อยลูกดาบหน่อยลูกหมู ดาบหน่อยลูกหมู มา มีอะไรแล้วเนาะ ไปสุ่มเป็นแจ็คพอตนะครับผม อีเวนต์นี้ ให้เท่าไหร่ดี เอา สี่พัน แล้วกันครับผมจะสุ่มแบบสิบเพชรกับแบบห้าสิบเพชรนะครับผมสิบเพชรจะสุ่ม จะสุ่มพันหนึ่งส่วน ห้าสิบเพชรจะสุ่ม สามพัน นะครับผม แต่ถ้าไม่ปิดเว้นก็ เดี๋ยวขอไปทำนอกรอบครับ อันนี้ ใช้คะแนนก่อนนะครับผม โอ้ อีเวนต์นี้บอก ตรงๆน่าจะยากครับผมน่าจะยากมากเลย การ์ดมันก็เหมือนจะโหดเลยนะ โอ้ลูกหมูมาเต็มเลย เดี๋ยวนะขอดูก่อน ลูกหมู ลูกหมีลูกหมีก็ออกยากนะครับผมมีรวมไหมเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูรวมก่อนนะ การตัวละคร รวม ลูกหมูกับลูกหมีรวมเฮ้ยรวมก็มีนะมีโอกาสได้ด้วยเนี่ย อ่ะ ไปสุ่มกันเรา เอาสิบเพชรก่อน เฮ้ย เฮ้ย ถ้าได้ดาบสองอันเนี่ย มีโอกาสปิดเว้นเลยครับผม แต่สุ่มสิบเพชรนี่ดาบน่าจะยากนะพี่ว่าเออผมว่า เฮ้ย มาแล้วไว้หนึ่งอัน เอาแล้วเอาแล้ว สิบเพชรสิบเพชรเอาเรื่องอยู่นะ อืม เราสุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันบอกว่า ถ้า ถ้าถ้าสุ่มเมกาแจ็คพอตยี่สิบครั้ง มันจะได้การ์ด จะได้ซองการ์ดมาครับผมมาลุ้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอรับกันนะ โหใครไม่มีทองนี่ <laughs> เว้นนี่ทองบานแน่เลย ขอไปดูการ์ดก่อนนะว่ามันเข้าหรือยัง อ้าวเข้ามาแล้ว อ่ะ สุ่มไปตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สุ่มไปสองร้อยนะในไอ้ สิบเพชร ลูกหมีนี่ก็ออกยากหรือเปล่าเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย ดาบลูกดาบ ดาบอยู่ใส ดาบอยู่ใส อืม เงียบเลย สิบเพชร เอาละลูกหมูมาอีกหนึ่งละ เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย มาเห็นไหนลูกดาบ อันนี้สุ่มแบบสิบเพชรนะครับผม จะลองสุ่มให้ดูสักพันหนึ่งนะครับ ดูดีว่ามันจะ มันจะ work ไหม หายไปเลย ไม่มีอะไรโผล่มาให้เห็นเลย เงียบกิ๊บ โอ้ลูกหมีโผล่มาแล้ว เฮ้ย ดาบ เกือบเกือบ หลอกให้เราตื่นเต้นปะเนี่ย ทีบวก <laughs> S เนี่ย โอ้ลูกหมี ลูกหมู หมี เฮ้ยเฮ้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะพันหนึ่งแล้ว ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนไปสุ่มเป็นห้าสิบอันนั้นห้าสิบเพชรมั่งนะครับผม เดี๋ยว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 เหมือนลูกอมดาวจะมีขายนะอ่ะ ซื้อแล้วกันห้าพัน ลูกหมู ลูกหมีนี่ก็ออกยากนะครับผม เอานี้แหละห้าสิบเพชรทีนี้ลูกบาศก์แตงโม ลูกหมีมาแล้ว ขาดดาบนะครับผม อื้อหือดูเลยครับห้าสิบเพชร ลูกหมู โอ้โหอย่างนี้ก็มา ก็ดูอุ้ยแบตเตอรี่สยองขวัญ อือหือทองก็มา ทองก็มา โอ้โห <laughs> อ่ะ ลูกหมีครบแล้วขาดดาบครับผม ถ้าได้ดาบนี่จบเลยอุ้ยบาตเตอรี่ อุ้ยเอสบวกก็มาแต่ไม่ได้ เฮ้ยผลึกกล้วย คืออะไรเนี่ย หนึ่งแสน เพิ่นน่ะ <laughs> เพชรหมดเพิ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไวมาก เมื่อกี้ อ่านี่ สุ่มไปครบพันแล้วใช่ไหมเนี่ย มา ดาบหน่อยลูกดาบหน่อย ลูกหมี เดี๋ยวค่อยมากดดูนะเดี๋ยวขอไป ขอไปรวมก่อนนะครับผม มามามา เดี๋ยวรวมให้ดูสักคู่หนึ่ง ก็พอแล้วมันน่าจะได้ยากอยู่ เอาหมูแล้วกัน เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ มาดูนะถ้าถ้าเรารวมมันจะมีโอกาสได้อะไรมั่ง ช่องทางลัดนะครับผม นี่เฟรดาร์คเทอร่ามอร์กาน่าคางูยะ คางูระ ลาวีองค์สีทอง ไป รวมมาชื่อขึ้นหน่อยลูก ชื่อไม่ขึ้นแล้ว โซฟีก็มา ไปสุ่มต่อน่าจะขาดแค่ดาบอันเดียวครับผม โอ้ลูกหมู อือหือ โอ้โหอันนี้มันระดับระดับกลางมันยังใส่มาให้โอ้ดาบ เอ็ดเลย โอ้ดาบอีกแล้ว ลูกหมี เฮ้ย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  โอ้เอ็ดบวกเลย ลูกบาทลาย ห้าหมื่น หนึ่งแสน ห้าสิบเพชรโอ้โหสามร้อยเพชร ลูก ลูกหมู บาทเพชร เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแบตเตอรี่มาบ่อยนะเนี่ย เพิ่นแหละ <laughs> หมดหมดเพิ่นแหละ ลูกหมู นะเดี๋ยวขอรีเกมก่อนนะครับผม แต่ตัวเนี้ยมัน การ์ดใบเนี้ยมันมีสลายโล่เลยนะ มันมีดูดดูดสี่ช่องสลายโล่แล้วก็ ตกพื้นที่ตัวเองแล้ว มันนี่ มันเพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหมุนลูกบาศก์ก่อน เดี๋ยวมันจะ หายหมดไปแหละ มาหมื่นเพชรนะลูก จะได้มีทุน ไปต่อกัน โอ้โหดาบดาบดาบ ดาบโอ้โห ดาบอยู่ใส ดูอย่างนี้ก็มายังเอาใส่มาให้อีก โอ้สุ่มเพลินอะดูท่าแล้ว โอ้โห เอื้อ เอื้อ เฮ้ย ลีโอนาร์ด ลูกหมีโอ้โหทำไมไม่เป็นดาบลูก โอ้ลูกหมีอีกแล้ว โอ้ดาบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าพันแล้วเนี่ยเกินงบแล้วเนี่ย โอ้มันสุ่มเพลินจริงนะครับผม เฮ้ย ห้าพันผ่านไปนะครับผม เอาไงดี เดี๋ยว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 ขอพักสติลมแป๊บนึง
มาเลยมาเลย
มา อีกสามพัน ถ้าสามพันไม่ปิดนี่ <laughs> ขอตัวเบรกนะครับผม มันต้องได้ดิวะแค่ดาบอันเดียวเนี่ย อืม อือหือ ดาบอยู่ไหนลูก ดาบอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปิดของฟรีก่อน ได้กี่แพ็คกันเนี่ยสามแพ็คนะครับผม ลูกหมี ดาบมาเถอะลูก ลูกหมูโอ้โหแต่ดาบน่าจะยากมาก เดี๋ยวไปดูก่อน เนี่ยขาดดาบแค่อันเดียวเองอะ อืม โอ้โห ไอเนี่ยเอื้อ เอื้อ เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  ขาดแตงโม เฮ้ย หายไปเลยอ่ะเอส ลูกหมูโอ้โห เงาะ หมดคำจะพูดครับผม ใครจะสุ่มก็คิดดีๆนะครับเบนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีเกมอีกรอบนะครับผม กี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ ล่วงเลยก็ไปที่ เจ็ด เจ็ดพันกว่านะครับผม มาลุก สุดเขาสุดเขาลูกบาศก์แตงโม ดาบอยู่ไหน ดาบลูกโอ้โห ดาบอยู่ใส โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง บวก โอ้โหเอสบวก เอ้ยผลึกวัดสันเหรอ ลูกหมีโอ้โห ยับครับเวนนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของฟรีอยู่ไหน ลูกหมี เฮ้ยมันเกินงบแล้วนะเนี่ย ลูกหมู แก้วมังกร ลูกหมีเอ้ยดาบอยู่ใส ลูกหมีโอ้โห โอ้ดาบโอ้มากันเป็นแถบเลยอยู่ทั้ง อยู่ตรงข้ามเรา เฮ้ย โอเคครับผม ติดแล้ว โอ้เดี๋ยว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 ขอดูก่อนนะ รับนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าเราหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ แปดพันห้าร้อยเพชร ถามว่าคุ้มไหม เดี๋ยวไปดูครับว่าเราได้ผลึกอะไรมามั่ง นี่นะผมได้ผลึกอันนี้มา ซื้อต่อนะครับผมผลึกซื้อต่อแล้วก็ ผลึกวัดสัน ท่องเที่ยวโอ้ โอเคครับผมอีเวนต์นี้ก็ แปดพันห้า บาดเจ็บพอสมควรไว้เจอกันใหม่ อ่าคลิปรีวิวนะครับผมไปละบ๊ายบาย